สวัสดีค่ะ สวัสดีจากแคนาดานะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ถ้าใครได้ดู EP เก่าๆของเราก็คงจะคุ้นเคยกับบรรยากาศนี้นะคะ นั่นก็คือ campsite ของคุณลุงเลมอนนั่นเองนะคะ เข้าหน้าร้อนของแคนาดาแล้วค่ะ เราก็หนีไม่พ้นนะคะ ในการที่จะมาพักผ่อนนะคะ ที่ campsite ของคุณลุงเลมอนอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ก็เช่นกันนะคะ เป็นวันเสาร์ค่ะครอบครัวของเรานะคะ เห็นว่าอากาศดีมากๆเลยวันนี้นะคะ มีแดดจ้าแต่เช้านะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสัก30 องศาได้นะคะ ที่นี่นะคะ 30 องศานี่ก็ถือว่าร้อนมากๆแล้วเนาะ แต่ถ้าเมืองไทยของเรานะ 30 องศาเนี่ยถือว่าปกตินะคะ <laughs> เพราะว่าอุณหภูมิบ้านเราเนี่ยมันสูงขึ้นไปแบบ 40 กว่าองศานะคะ ที่นี่โอ้โห30 องศานี่เขาก็ถือว่าเป็นหน้าร้อนของเขาแล้วนะคะ เพราะปกติอุณหภูมิที่เนี่ยบางวันก็10 องศา 15 ถึง 20 องศาแค่นั้นนะคะ พอ 30 องศาปุ๊บเนี่ยโอ้โหทุกคนก็ตื่นเต้นดีใจนะคะ เพราะว่าจะได้ออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านนะคะมาทำกิจกรรมต่างๆนะคะ รวมถึงการมา campsite ด้วยค่ะที่นี่นะคะเขาก็นิยมมากๆเลยนะ เวลาเรา ดูสังเกตนะคะ เวลาเขาขับรถขับราช่วงนี้นะคะ จะมีพวกรถ camper van เนี่ย เยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็จะขับไปนอนตรงนั้นตรงนี้นะคะ ที่นี่นะคะที่แคนาดาเนี่ยเขาจะมีจุดให้จอดรถ camper van นะคะสำหรับครอบครัวไหนที่เขาเดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวนะคะเขาก็จะอารมณ์ประมาณว่าค่ำไหนนอนนั่นนะคะ ส่วนเรานี่ก็โชคดีหน่อยตรงที่ว่าคุณลุงเนี่ยเขามี campsite นะคะ แล้วเขาก็มี camper van เนี่ยจอดอยู่อยู่แล้วนะคะ รอให้ลูกหลานนะคะมาค้างคืนนะคะ แต่นะคะวันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะว่าจะได้ค้างคืนหรือเปล่า อย่างที่เคยบอกไปในหลาย ๆ คลิปนะคะว่าที่แกรนด์ฟอลส์นะที่นิวบรันวิกนะคะ อากาศเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงง่ายนะคะแปรปรวนว่างั้นเถอะนะคะอย่างตอนกลางวันเนี่ยอากาศร้อนนะคะแต่นะคะพอตกกลางคืนมานะคะอาจจะมีฝนตกนะอากาศอาจจะลดต่ำลงนะคะจากที่ 30 องศาเนี่ยอาจจะเหลือแค่ 10 องศาก็ได้ ก็เลยไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้ค้างคืนหรือเปล่านะแต่ว่าแผนเดิมของเราก็คือจะมาค้างคืนที่นี่นะคะ แล้วก็พาเจสมาด้วยนะคะ ถ้าใครได้ดู EP เก่าๆนะ EP ตะกี้นี้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็คงจะรู้นะคะว่าเจสนี่คือใครนะคะก็คือลูกชายของเพื่อนสนิทของจิวนั่นเองนะคะ สัปดาห์นี้นะพอดีว่าว่างนะคะ ก็เลยชวนเจสเนี่ยมาด้วยนะคะ แต่ว่าพ่อกับแม่เจสเนี่ยไม่ว่างมานะคะ เพราะว่าติดงานทั้งคู่ค่ะ เขาก็เลยบอกว่าโอเคนะคะ พ่อแม่มาไม่ได้นะ ก็ให้ลูกมาแทนแล้วกันนะคะ เจสก็ตื่นเต้นมากเลยว่าเจสก็อยากจะมาค้างคืนอยากจะมาเที่ยว campsite นะคะ กับกวินอยู่แล้วค่ะ เด็กสองคนนี้พอมาถึงนะก็วิ่งขึ้นไป camper van เลยนะคะไปเล่นเกมด้วยกันค่ะทุกคนเด็กสมัยนี้นะคะ เล่นโทรศัพท์เล่นเกมอะไรของเขาไปเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงจะออกมาเล่นที่สนามหญ้านะคะเดี๋ยวมาติดตามนะคะว่าวันนี้นะคะเรามีกิจกรรมนะทำอะไรกันบ้างที่ campsite แห่งนี้นะแล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ค้างคืนกันหรือเปล่านะคะ มาติดตามชมกันค่ะ หลังจากที่เล่นเกมอยู่ camper van แป๊บหนึ่ง เจสกับกวินก็ชวนกันออกมาปั่นจักรยานเล่นนะคะ ก่อนจะปั่นก็ต้องใส่หมวกกันน็อกให้เรียบร้อย <laughs> ตามภาษาชาว Canadian นะคะ Safety first ค่ะ น่าเอ็นดู ดูดู It's so cool. เดี๋ยวเด็กสองคน หลังจากใส่หมวกกันน็อกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็พากันมาปั่นจักรยานเล่นนะคะ นี่ก็เป็นถนนเส้นเล็กๆ ในหมู่บ้าน <laughs> ไม่ค่อยมีรถเลยพากันมาเล่น ที่เห็นข้างหน้านั้นก็เป็นไร่มันฝรั่งนะคะ ที่นิวส์บันวิกเนี่ย เขาจะมีไร่มันฝรั่งเยอะมาก ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่ผลิตมันฝรั่งมากที่สุดในแคนาดานะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเพาะปลูกของมันฝรั่งค่ะ มองไปทางไหนก็จะเห็นแบบเขียวๆแบบนั้นนะคะ ที่เห็นข้างหน้า นี่แหละค่ะ ก็เป็นวิถีชีวิตนะคะของเด็กๆที่แคนาดา ส่วนมากก็อยู่กับธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าพื้นที่ประเทศของเขาเนี่ยมันกว้างใหญ่ไพศาลนะคะ คนเนี่ยไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ ดังนั้นเขาก็จะมีพื้นที่ป่า พื้นที่ที่ไม่ค่อยมีคนอยู่นะคะ พื้นที่ชนบทก็ค่อนข้างจะเยอะ คนเขาน้อยนะคะ สภาพแวดล้อมก็เลยยังดีอยู่นะคะเนี่ยมองไปทางไหนก็จะมีแต่ต้นไม้เขียวๆแบบนี้นะคะ ช่วงซัมเมอร์นี้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ สดชื่นนะ แต่ช่วงหน้าหนาวนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ <laughs> พอมาอยู่ที่นี่ก็เริ่มเข้าใจนะคะว่าทำไมนะคะฝรั่งคนที่เขาอยู่เมืองหนาวเนี่ยทำไมเขาถึงชอบแสงแดดนะคะ ชอบทะเลบ้านเราอะไรเงี้ยเขาก็จะหนีหนาวไปเพื่อที่จะไปเที่ยวนะคะ ในประเทศแถบร้อนอย่างประเทศไทยค่ะตอนนี้จริงๆก็นึกถึงอากาศที่เมืองไทยนะคะ <laughs> อยากจะไปกินซีฟู้ดริมทะเลบ้านเรา ตอนนี้ก็ฝันไปก่อนนะคะ <laughs> ฝันกลางวันนะคะ เห็นอากาศร้อนๆแบบนี้ก็โอ้ยคิดถึงประเทศไทยละค่ะทุกคนนะเดี๋ยวขอตัวเดินตามเด็กๆไปก่อนนะคะ ก็เป็นสภาพบ้านเรือนของผู้คนที่อยู่แถบนี้นะคะ ก็เป็นทั้งบ้านที่อยู่อาศัยถาวร บางหลังนะคะ ก็เป็นบ้านที่สำหรับเอาไว้พักผ่อนนะคะ ในวันหยุด เพราะว่ามันเป็นทำเลที่ดีมากๆเลยค่ะ อยู่ริมกับแม่น้ำแซลมอนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเดินสำรวจ สวยมากๆ น่ารักดี อ้าว เด็กๆกลับมาแล้ว <laughs> ไอเราก็นึกว่าขี่จักรยานไปไหนกันละ ปรากฏว่าสองหนุ่ม พากันกลับมาที่ camper Hello Hello และนี่ก็คือบรรยากาศ campsite ของคุณลุงเรมอนนะคะ ถ้าใครได้ดู EP เก่าๆก็คงจะจำกันได้นะคะเนี่ยค่ะ เราจะนอนกันคืนนี้นะคะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ <laughs> อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสภาพอากาศนะคะ จะแปรปรวนแค่ไหน จะมีฝนตกหรือเปล่า อากาศมันจะอุณหภูมิมันจะลดลงไหมอะไรเงี้ย ถ้ามันหนาวเกินไปก็กลับบ้านนะคะ <laughs> เราก็เตรียมเสื้อผ้ามาสำรองนะคะ เผื่อว่าได้นอนนะคะ ไม่ได้นอนก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลย ท้องฟ้าสดใสนะ แม้ว่าอากาศจะร้อนแต่ก็มีลมพัดตลอดเวลาค่ะ นะอันนี้ก็แม่น้ำแซลมอนที่เราคุ้นเคยกันดี ใน EP เก่าๆนะคะ เราก็มาที่นี่บ่อย อันนี้คือวิวที่อยู่ตรงหน้าของเรานะคะ บรรยากาศดีมาก คือถ้าแบบว่า นั่งนิ่งๆเงียบๆเงี้ย เราก็จะได้ยินเสียงนกร้องตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะว่าแถวเนี้ย อุดมไปด้วยป่าค่ะทุกคน ให้ทุกคนฟังเสียงนกนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินไหม สำหรับพี่น้องชาวไทยนะคะ คนไหนที่เป็นสาย camping นะคะ สาย adventure เนาะชอบผจญภัยเนี่ย เราก็อยากจะแนะนำนะคะว่าถ้ามีโอกาสนะคะ ให้ลองเดินทางมาท่องเที่ยวที่แคนาดาสักครั้งหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเดือน พฤษภาคมไปจนถึงสิงหาคมนะคะ จะเป็นช่วงที่อากาศดีมากๆเลย ใกล้เคียงกับอากาศที่เมืองไทยนะคะ ก็คือไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปนะคะ อุณหภูมิมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 20-30 องศานะคะ อากาศกำลังดีเลยค่ะนะคะ คนที่นี่เขาก็จะนิยมนะคะ ขับรถเดินทางท่องเที่ยวนะคะค่ำไหนนอนนั่นนะคะ ถ้าวางแผนดีๆนี่คือคุ้มมากๆเลยค่ะนะคะ ก็อยากให้มาเนาะ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะอย่างครอบครัวของเรานะอย่างที่เราได้บอกไปนะคะว่าขับรถออกมาจากบ้านนี่ประมาณสัก 20-30 นาทีนะคะก็จะมาถึงแคมป์ไซต์ของคุณลุงเลมอนแล้วนะคะอันนี้ค่ะก็มานั่งชมวิวทิวทัศน์นะคะมา นั่งฟังเสียงนกร้องค่ะทุกคนมันเป็นความสุขที่หาได้ง่ายๆนะคะ เนื่องจากว่าประเทศแคนาดาเนาะเขาให้ความสำคัญกับการรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมนะคะต้นไม้เขาเนี่ย เยอะมากๆเลยนะคะพื้นที่ป่าเนี่ยมันมากกว่าพื้นที่อาศัยของคนนะคะดังนั้นนะคะ ธรรมชาติอะไรต่างๆของเขาก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะก็เลยกลายเป็นกำไรชีวิตของคนที่นี่นะคะเราเองก็เป็นผู้มาใหม่เนาะ <laughs> ก็เลยได้รับผลพลอยได้ไปด้วยนะคะได้รับอานิสงส์ว่างั้นเถอะเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วก็อยากให้ คนที่ทางเมืองไทยนะคะได้มีโอกาสลองมาเที่ยวดูสักครั้งนะคะรับรองว่าจะติดใจนะคะแล้วก็จะชอบบรรยากาศแบบนี้อย่างแน่นอนเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะช่วงนี้รัฐบาลแคนาดาค่ะเขาก็ให้สิทธิพิเศษนะคะสำหรับคนไทยอย่างเรานะคะใครที่เคยมีวีซ่าแคนาดาภายใน10ปีนะคะวีซ่าเนี่ยหมดอายุไปแล้วนะคะแต่ว่าหมดเนี่ยไม่เกิน10ปีเราสามารถที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวแคนาดาได้โดยที่ว่าไม่ต้องไปยื่นขอวีซ่าท่องเที่ยวอีกนะคะแต่ก็ต้องไปลงทะเบียน ETA นะคะสำหรับรายละเอียดเนี่ยก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของรัฐบาลแคนาดาได้นะคะว่าลงทะเบียนอะไรยังไงนะคะรวมถึงนะคะคนไทยนะคะที่มีวีซ่าท่องเที่ยวของ อเมริกานะคะ ถ้าเกิดว่าวีซ่านั้นยังไม่หมดอายุนะคะก็สามารถใช้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่แคนาดาได้เช่นกันค่ะเห็นไหมคะว่าโอกาสนี้นะคะโอกาสดีๆแบบนี้นะคะไม่ได้มีบ่อยๆเนาะถ้าใครนะสนใจนะคะอยากจะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวแคนาดาในช่วงนี้เราบอกได้เลยค่ะว่าสวยงามแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะทุกคนเราก็จะได้เห็นบรรยากาศนะคะที่ สดใสนะคะ ใบไม้ใบหญ้านะคะดอกไม้เนี่ยกำลังเบ่งบานสวยมากๆเลยค่ะ He can do it. It's fine. You can do it. Oh, I not need to push you. Yeah, you can push yourself. You can do it.
You need a push, Gavin.
Yeah.
Put your feet like this, Gavin. Look. Gavin.
เห็นไหมเออ ง่ายนิดเดียว โว้ย I don't need to push you, Gavin. You can push yourself. Use your leg. โอ้ยอยู่ๆก็บอกไม่มีแรง เออ อ้าว Yeah. Yeah. Oh, so much, so much fun. เอ้า โอ้ You want go higher? โอ้ยแมลงก็เยอะเหลือเกิน Whoa, it's too high. Okay. 1, 2, 3. <laughs> Again. <laughs> โอ้ เล่นไม่พักเลย เล่นอันนั้นเสร็จก็มาเล่นอันนี้ต่อ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงแล้วนะคะ เด็กๆยังไม่อยากกลับกัน อยากจะเล่นต่อว่างั้น วันนี้นะคะ กิจกรรมที่เด็กๆเล่นกันก็คือ มาถึงเนาะก็ปั่นจักรยานนะคะ ปั่นจักรยานเสร็จสักพักหนึ่งก็เข้าไปเล่นใน camper van ก็ไปเล่นเกม เล่นเลโก้ เล่นเกมที่เราเอาของเล่นมาจากบ้านกัน เล่นใน camper van เสร็จ แล้วก็ไป เล่นน้ำนะคะ ในแม่น้ำแต่ว่าวันนี้แม่น้ำมันไหลค่อนข้างแรงนะคะ ระดับน้ำอ่ะไม่ได้ลึกนะคะ ระดับน้ำนะลดลงมาเยอะเลย แต่ว่าน้ำมันไหลแรง ก็เลยได้เล่นแค่แบบ แตะๆนะคะ ตรงริมๆ ไม่ได้แบบว่า ลงไปว่ายกลางแม่น้ำ นะ เล่นพอให้แบบว่าสนุกนะ พอได้หายอยากนะ ตามประสาเด็กนะคะ พอเล่นน้ำเสร็จ ก็แวะกิน พักไม่ใช่แวะ <laughs> ก็พักกิน อาหารอาเหินนะกินโยเกิร์ตกินคุกกี้นะคะ กินเสร็จเนี่ย ก็ออกมาเล่นจักรยานปั่นจักรยานเล่นหลังจากนั้นก็เนี่ยแหละตามที่เห็นนี่แหละค่ะ <laughs> ถามว่าอยากกลับไหมบอกว่า ยังไม่อยากกลับว่างั้นคือเจคเนี่ยบอกว่าถ้ากลับแล้ว แม่เนี่ยจะมารับนะคะ ก็เลยยังไม่อยากกลับเข้าเมืองอยากจะเล่นที่แคมป์ ต่อ <laughs> มีการต่อรองด้วยนะ บอกว่า ถ้ากลับไปอ่ะ ขอไปนอนบ้านยูได้ไหม <laughs> ไม่อยากกลับบ้านตัวเอง อยากจะเล่นกับกวินต่ออยากจะนอนกับกวินว่างั้น <laughs> เด็กเนาะเด็ก ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่มีความสุขกัน นะเดี๋ยวดูเด็กเล่นต่อก่อนนะคะ เอาทีนี้เอาว่างมาเล่นเอาว่างมาเล่นแล้วทีนี้ <laughs> โอ้ย ไม่พักไม่พัก นี่แหละค่ะก็เป็นกิจกรรมในวันหยุดสุดสัปดาห์ของครอบครัวเรานะคะไม่ได้ไปไหนไกลค่ะแค่ขับรถออกมานอกเมืองแป๊บเดียวนะคะมาใช้เวลาที่แคมป์ไซต์ของคุณลุงเรมอนนะคะทริปนี้นะคะสรุปว่าไม่ได้ค้างคืนค่ะเพราะว่าฝนเนี่ยอาจจะตกได้แล้วก็มีแมลงเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะคิดว่านอนเนี่ยไม่น่าจะสบายตัวสักเท่าไหร่นะคะเรากลับบ้านกันเนี่ยประมาณสักเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันจะมืดช้านะคะก็เลยยังดูสว่างอยู่ค่ะจริงๆเวลาที่เราถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้นะคะเกือบทุ่มหนึ่งแล้วค่ะเด็กๆนะคะก็อิดออดแล้วค่ะไปเล่นริมแม่น้ำยังไม่อยากจะกลับกันนะคะเอาเป็นว่าคราวหน้านะคะครอบครัวของเราจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมอะไรหรือว่าไปเที่ยวไหนอย่าลืมแวะเข้ามาติดตามรับชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าบ๊ายบายสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ